เดี๋ยววันนี้เราจะลองม่านกันแดดกัน เดี๋ยวไปดูว่าจะทำยังไง เขาให้มาทั้งถุง มีถุงใส่มาด้วย อุ๊ย ตะขอกระจายหมดเลย ม่านกันแดดของเราเขาก็เมื่อกี้ เปิดแรงไปหน่อย เขาก็จะมีตัวเกี่ยวให้เรา มีตะขอ ที่ดึงออกจากถุงนะหมดยัง หมดเลย อ้าว มีอัน นี่นะคะ เขาจะมีตะขอมาให้กี่ตัว สอง สี่ หก แปด สิบ มีตะขอมาให้สิบสองตัว โอเค เดี๋ยวเราจะไปคุมรถกัน เดี๋ยวเราจะคุมผ้าคลุมรถกัน มาดูด้านก่อน มันเขาจะมีหูมา มีหูเห็นไหม มีหู หูก็คือด้าน ด้านหน้ารถ แล้วข้างในมันก็จะเป็นแบบนิ่มๆหน่อย อันนี้เป็นด้านนอก ถ้าต้องเอาขึ้นหลังคาก่อน แต่ก็ต้องระวังมันจะเปื้อนฝุ่น เดี๋ยวหามุมก่อน หาหูอีกข้างก่อน ผืนใหญ่อยู่นะ คุมรถได้ทั้งคัน ทำไมหูมีข้างเดียว แล้วรถ มีแล้วหูอีกข้างอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวนะ นิ่ม อ๋อ โอเค เจอหูแล้ว เราจะดูว่าเราจะคุมได้ไหม ผ้าผืนใหญ่อยู่ ถ้าใหญ่ขนาดนี้แล้วคุมยากขนาดนี้ สรุปจะได้คุมไหมเนี่ย เราก็จะต้องไม่ให้ไอ้ข้างในมันโดน โดนทรายด้วยนะ เพราะว่ามันจะต้องคุมกับรถละโอ้ย เห็นป่ะ อันนี้คือด้านใน แล้วตอนนี้ด้านในจะโดนทรายแล้ว ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย ช่วยด้วยเราอยู่ไหน เราซื้อไซส์รถใหญ่มา เพราะว่ารถเรามันใหญ่ โอเค แล้ววันนี้ลมแรงด้วย เห็นเราไหมวันนี้ลมแรงด้วยนะ เห็นไหมเนี่ย วันนี้ลมแรง เราก็จะเอาหูเดี๋ยว หูลมติดเลย ผ้าข้างในมันจะเป็นนิ่มๆอ่ะ แล้วเราก็มีหูอยู่มีหางด้วยแล้วมันจะโดน คุมหางเราไปด้วยไหมเนี่ย ตอนนี้เราอยู่ข้างนี้แหละ จ้าเอ๋เห็นเราไหมเนี่ย โอ้ย ข้างในมันจะเป็นผ้านิ่มๆนะแต่ถ้าลมพัดอย่างนี้จะใส่ไม่ได้สิ ตาย <laughs> ตายฮัลโหลอยู่นี่ตาย คุมไม่ได้เลย สรุปจะสำเร็จไหมอ่ะรถเปื้อนพอดีรถจะเป็นรอยไหมล่ะ มีความ ดีใจที่มีลมแต่ไม่น่าจะมีวันนี้ เราเอาหูใส่ข้างหนึ่งแล้วข้างนี้ แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเรา มาดู สรุปใส่ยังไงเนี่ย นี่ใส่หูไปใส่หูไว้ก่อน แล้วก็ค่อยดึง เคลื่อนมัน อืม พอดีทำเสร็จหน้าดำ เออแต่ถ้าอยู่ใต้ในถุงนี้นะ ขอบอกว่า ข้างในร่มดี นะคุมได้เนาะ ใส่หูก่อน แต่มันมีหาง เราต้องระวังหางเราหัก ก็ต้องเปิดหางไว้ แล้วรถก็สูงกว่าเราเยอะเลย ตัวเตี้ย รถสูงตัวเตี้ยอ่ะ แล้วดูวันนี้ก็ลมพัดดีอีก นี่เราก็จะได้คุมรถแบบนี้ เสร็จแล้วเขามีตะขอให้เราใช่ป่ะ นี่ ตะขอ เดี๋ยว เกี่ยวไว้ก่อน มันจะผูกยังไงล่ะ ไปอยู่แล้ว วันนี้ลมดีมากเลย จับต้นชนปลายไม่ถูก เดี๋ยว เราต้องหาวิธีเกี่ยวมันก่อน จน เกี่ยวยังไงก่อน เดี๋ยวลมแรงมากเลยอ่ะ เดี๋ยวตอนนี้ต้องจับไว้ก่อนก็คือลมมันพัดแรงและปัญหาก็คือเรามีเสาข้างหลัง เราต้องพับมันขึ้นมาไม่งั้นเดี๋ยวเสาของเรามันจะ หลุดออกไป คือจะให้ดูว่า ไอ้ตรงเชือกอ่ะเขาไม่ได้มี ไม่ได้มีหูมาให้เรา ฉะนั้นเราต้องผูกเอง เมื่อกี้ก็เลยลองถ้าไม่ได้ใช้ใช่ป่ะ เราก็จะเอา อันเนี้ย ผูกกับหูของเราไปก่อน เพื่อไม่ให้มันปลิว ส่วนข้างหลังของเรามันมีเสาเดี๋ยวเราต้องพับมันก็คือมันเราไม่สามารถปิดไปถึงข้างหลังได้เนี่ยเดี๋ยวเสาของเราจะงอได้ เออแล้วส่วนตัวนี้ที่เกี่ยวก็เกี่ยวล้อก็เดี๋ยว เขาเขาบอกว่าเอาไปเกี่ยวกับตัวข้างหน้าเนาะ เดี๋ยวทำให้ดู นี่ แต่ภาพโดยรวมก็คือ มันก็ คุมได้ นะ คุมได้ได้ถึงหลังคาข้างบน โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่ม ผูกมันก่อน เพราะว่าตรงหูมันผูกได้เนี่ยตรงนี้เราจะใช้แบบ เอาร้อยร้อยเอาจากตรงนี้อะเนาะ ใช้ผูกแบบนี้เอาก็ได้ มันก็ไม่ปลิวแล้ว ด้านนี้ก็เหมือนกันก็ผูกแบบข้างนู้น ผูกไปเลย ผูกโบเฉยๆมันก็ไม่หลุด ส่วนด้านท้ายเดี๋ยวเราจะต้องเปิดเพื่อให้เสาเราออกมา ไม่งั้น เสาเราจะหัก แล้วเราก็ตัวเตี้ยด้วยหนึ่งสองสามฮึบเอออย่างเงี้ย เราก็จะเปิดอย่างนี้ แล้วก็ หาวิธีเกี่ยว นี่ ก็คือพับมันนั่นเอง เราก็จะใช้ตัวเนี้ย ผูก แบบนี้เห็นไหม แล้วนี้ก็ทำเอาที่เกี่ยวมาคล้องเหมือนกัน แล้วก็ผูกเอา ผูกแบบดึงๆไปเลย เวลาเกี่ยวก็เกี่ยวกับข้างในรถข้างในรถมันจะมีแง่งๆอยู่ เนี่ยตรงเนี้ย เอานิ้วแย่ๆดูมันจะมีแง่งๆอยู่แล้วก็ไปเกี่ยว แต่มันอาจจะถูรถเป็นรอยได้นะ นั่นน่ะคือปัญหาตรงเนี้ยตรง ตรงนั้นอ่ะ เนี่ยตรงเนี้ยมันอาจจะถูเห็นปะ เวลาลมพัดมันอาจจะถูเสียดสีมีการเสียดสีได้ตรงเนี้ย เออแต่เท่าที่ดูก็ มันอาจจะไม่ขยับนี่เห็นปะ เออ ด้านหน้าเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้าว่าเราจะทำยังไง บางทีเราอาจจะไม่ต้องผูกด้านหน้าก็ได้นะเพราะว่า ก็มันคุมไปถึงขนาดนั้นเราก็จะไปผูกด้านนู้นให้เป็นแบบนี้ เราก็จะขอมาผูกเอา ก็ใช้แบบผูกแบบเมื่อกี้เลย แดดร้อนมากแม่ เราก็ใช้แบบ ผูกเป็นเชือก กระตุกไปเลยแล้วก็เอานิ้วแหย่ๆเกี่ยว นี่เราไปดูใกล้ๆก็คือเชือกมันก็จะเหลืออยู่ที่พื้นด้านหน้า ด้านข้างเราก็จะใช้ ผูกกับหูไปเลยไม่ต้องเกี่ยว จะมีเกี่ยวแค่อันนี้อันเดียวเพราะว่ามันจะได้ดึงไว้ ส่วนนี้เราพับเราก็เลยต้องเอาเชือกมาผูกกับตัวนี้ไว้เพื่อไม่ให้มันตีกลับมาด้านหลังของเราไม่งั้นมันจะโดนเสาเราหักได้ ด้านนี้เราก็ผูกแบบนี้เหมือนกันอ้าวเห็นชัดเลยถ้าไม่ผูกลมเป็นอย่างนี้ มันก็จะได้ครึ่งเดียวไหม งั้นต้องหาวิธีผูกไอ้ข้างหลังใหม่ เดี๋ยว รอแป๊บนึงเดี๋ยวหาวิธีผูกกัน พอลมมานี่คือแบบกระจัดกระจายเหมือนกันนะ เดี๋ยวเราว่าเราจะเอาไอ้ตรงข้างหูเห็นปะที่ห้อยๆอยู่เกี่ยวรถไว้ก่อน เราเอามาเกี่ยวตรงนี้ แต่เขาบอกว่าให้เอามาผูกกับด้านหน้าซึ่งรถเราเล็กมันก็ไม่ต้องผูกก็ได้เนาะ เนี่ยเราก็เอามาผูกเกี่ยวไว้ คือสรุปรถเรามันเล็กมากเลย เอาด้านนี้มาผูก อย่างนี้มันก็ มันก็หลุดอยู่ดี เพราะว่ารถมันโค้งใช่ป่ะ เดี๋ยวเราจะเกี่ยวมันไว้ จอดที่เกี่ยว ไม่มีที่เกี่ยว นั่นเดี๋ยว มันที่เกี่ยวมันเกี่ยว เดี๋ยวต้องหาก่อน เอออ๋อเจอที่เกี่ยวแล้ว ต้องไปเกี่ยวด้าน ใต้ประตูคนขับเลยอะ เพราะว่าถ้าตรงกันโคลนนี่คือไม่มีที่เกี่ยวเลย เกี่ยวไม่ได้ ต้องไปเกี่ยวตรง เฮ้ย เออ เกี่ยวตรงประตูคนขับ โอ้ยร้อน ร้อนมาก นี่เราก็จะเกี่ยวกับตรงนี้ เอามือคำๆตรงไหนที่มันสามารถล็อกได้ก็ล็อก นี่ เราก็จะล็อกแบบนี้ เห็นปะก็ตรง เนี่ยตรงนี้เอามือคำๆแล้วเกี่ยวส่วนตรงนั้นน่ะมันเป็นโค้งหมดเลยมันไม่มีตรงที่เกี่ยว ก็คงต้องให้มันปลิวตามลมไปก่อน ส่วนด้านหลัง เราถ้าเราดึงเรากลัวว่ามันจะไป ล้าง กับเสา เดี๋ยวเราลองคิดก่อน พอหลังจากติดใช่ป่ะดูข้างในมันก็จะเห็นเห็นแสงอันนี้อันนี้มันจอดในร่มอยู่แล้ว เออมันก็จะมี บังกระจกสองข้างเห็นป่ะเออแค่มีด้านท้ายที่มันบังไม่ได้ติดหางก็เลยได้แค่นี้แต่ก็ยังดีกว่าไม่ทำอะไรเลยรถร้อนมาก อันนี้ก็คือสรุปด้านนอกก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลังก็จะได้แค่นี้ เพราะว่าเราตัวเตี้ยแกะเสาไม่ไหวแล้วคุมก็กลัวมันงอ ด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้ เออส่วนด้านหน้าที่ยาวอยู่ก็ก็ปล่อยมันเพราะว่าเราก็ไม่มีที่รัดอยู่แล้ว เท่ากับว่ามันก็จะได้ประมาณนี้